สวัสดีครับ มื้อนี้ก็ออกสายนะครับ เนื่องจากแขนขาดครับ แขนหลัง ขาด4รอบแล้วครับ แล่นหาเพลา แต่ เพลาหน้าหมู่มากครับ เพลาหน้าเป็น เพลาใหญ่เนาะครับเอามากึ่งออก แล้วก็ วัดให้มันได้ขนาดมิลหนึ่ง1 นิ้วโมเมนต์มิลหนึ่ง ขาดบ่อยแห้งครับปีนี้ เหมือนมีอย่างสักอย่างมันเคลื่อนแหละครับ ตั้งแต่ขาดรอบแรก ออกงานเกือบเที่ยงครับ ตอนนี้ก็ น่าจะประมาณ600แล้ว เก็บงานได้นี่เก็บงานจังไหน ข้อเสียของการ อัดเฟืองตอนกลางคืนอ่ะ หนึ่งเลยอันนี้บ่เห็น มีไฟกะ ยังไงล่ะ ง่วงหนาง่วงหลังไปมากอ่ะ เนี่ยบ่เห็นก้อนเฟือง เนี่ยบ่ทันไปเหยียบคือเก่าครับ อีกกรณีหนึ่งก็หมอกลงอ่ะที่บ่ออกครับเปอร์เซ็นต์ โซ่ขาด มีสูงครับ บ่ค่อยได้ถ่ายตอนมันเสียให้เบิ่งเลยครับ เพราะว่า ซ่อมเอง บ่อยาก ผมก็ หลายๆอย่างก็ยังบ่ทันรู้ปานใดครับ แต่บางอย่างก็พอรู้ครับ ตัวที่พอเฮ็ดได้ ผมใช้อินเตอร์ 440 มาก่อนครับ ใช้มา5 ปี แต่กี้ บ่มีความรู้ปานใดเลย ลองอย่างเดียว เฮ็ดงานบ่ได้ ปีสุดท้ายก่อนที่เปลี่ยนเป็นแมสซี่ ผม วางการ์ดวางหยังใหม่ เปลี่ยน ใบมีดตัดเชือกใหม่ เป็นใบคัตเตอร์ มันก็ตัดอย่างดีแหละครับ ผ่านไปก็มัดอย่างดี แต่ก็ คำว่าแมสซี่เนาะไผๆก็อยากได้ แต่ ถ้าคนยังบ่เข้าใจ ก็สิ เพิ่งสร้างแหน่ก็ต้องยอมครับ วิชาชีพ ของเขาก็ถือว่า โอ้โห จากที่ผมเห็นมาผมก็ว่า บ่แพงเลยครับสำหรับค่าช่างสำหรับเขา แต่ผม มีความรู้แหน่ก็ อันไหนที่มัน พอเชื่อมเองได้หรือ พอรู้แหน่ก็ ลงกลึงครับ ไปลงกลึงได้ ความรู้ครับเพิ่มนำ ได้แลกเปลี่ยนความรู้ ใน โรงกลึงคือ วิธีการเฮ็ดจั่งซั้นเฮ็ดจั่งซี้ครับ อีกอย่างหนึ่งโรงกลึงเขาก็ได้วิชาจากเครื่องเขานี่แหละครับไว้ตา เฮ็ดคันอื่น ของพวกนี้ต้องสังเกตครับ สังเกต เนมแล้วก็จำ L40 เวลา เครื่องสีหนาๆหรือก็ไปก้นใหญ่ๆเนี่ยมันสิโหลดปื้ดปื้ดปื้ด เสียวแท้ โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับ ขออนุญาตเหตุงานก่อนครับใกล้เสร็จแล้วเสร็จนี่ก็จะเข้าบ้านแล้วครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ